รายการไอซายวันนี้นะครับเราจะทำตัวเป็นสายลับหรือว่านักสืบกันนะครับน้องๆเคยดูหนังสายลับใช่ไหมครับเวลาอยู่ในหนังเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเป็นการแสดงหรือว่าเขาสามารถที่จะทำได้จริงถ้าเกิดว่าสงสัยเนี่ยเราก็ต้องทำการทดลองถูกไหมครับถ้าบอกว่าผมจะต้องอ่านจดหมายที่อยู่ในซองที่ยังไม่ได้เปิดอย่างนี้นะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดก็อาจจะไปส่องไฟอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ก็จะเห็นตัวหนังสือลางๆ เห็นไม่ชัดถูกไหมครับน้องๆมาดูสิครับว่าเราจะมีวิธีการอ่านจดหมายที่อยู่ในซองได้อย่างไรเอาละครับผมมีของเหลวชนิดหนึ่งนะครับต้องบอกได้เลยนะครับว่าไม่ใช่น้ำนะครับเพราะว่าถ้าเป็นน้ำเนี่ยเวลาเราเทไว้บนซองอย่างนี้นะครับซองก็จะเปื่อยหรือว่ายุ่ยคนก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าเรามาแอบอ่านซองจดหมายของเขาพร้อมนะครับ ผมจะเอาของเหลวนี้นะครับมาทาบนซองจดหมายอย่างนี้ ข้อความต่างๆก็จะค่อยๆปรากฏบนแล้วนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่า ของเหลวนี้นะครับ พอตั้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ย มันจะค่อยๆระเหยไปนะครับคนก็จะไม่รู้เลยว่า เราเนี่ยได้ใช้วิธีการสายลับในการที่จะมาอ่านจดหมายในซองนะครับ เอาละครับเราสามารถที่จะเห็นแล้วนะครับว่าในซองจดหมายนี้ เขียนว่าอะไร น้องๆอ่านได้ไหมครับ ของเหลวที่เราใช้ในการทดลองมีชื่อว่าเฮกเซนนะครับเป็นสารที่ระเหยง่ายไม่ผสมเข้ากับน้ำ จัดเป็นตัวทำละลายชนิดไม่มีขั้วนะครับ เมื่อเราทาลงบนกระดาษจะมีผลต่อการลดการกระเจิงแสงของกระดาษลงทำให้แสงผ่านได้ดีขึ้นแบบชั่วคราว เราจึงสามารถอ่านตัวหนังสือได้ชัดเจนขึ้น และเมื่อเฮกเซนระเหยไปหมด ก็ไม่ทิ้งร่องรอยทำให้กระดาษเป็นขุยหรือว่าเปื่อยยุ่ยนะครับ เพราะไม่ผสมเข้ากับน้ำที่มีอยู่ในเนื้อกระดาษนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าซองจดหมายที่เมื่อกี้เราอ่านนี่นะครับก็กลับไปคืนสู่สภาพเดิมโดยที่ไม่มีสภาพเปื่อยยุ่ยเลยนะครับ คราวนี้นะครับน้องๆการแอบอ่านจดหมายของคนอื่นนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งอย่าไปทำนะครับคราวนี้ผมจะแสดงคุณสมบัติของสารละลายเฮกเซนนี้นะครับให้เห็นนะครับว่าคุณสมบัติของสารละลายเฮกเซนที่ไม่ผสมกับน้ำเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสารละลายนี้มีอันตรายนะครับน้องๆต้องระวังให้มากนะครับถ้าเกิดว่าจะทำการทดลองนี้ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะครับเอาละครับ ผมมีน้ำใส่ในขวดนี้นะครับแล้วก็ผมมีสารละลายเฮกเซนดูนะครับว่าเมื่อผมเทสารละลายเฮกเซนลงในน้ำนี่นะครับ จะเป็นยังไง ทั้งสองชนิดนะครับมีความใสเหมือนกันนะครับจะเห็นว่ามันแยกชั้นอยู่นะครับโดยที่สารละลายเฮกเซนเนี่ยจะอยู่ด้านบน แต่ว่าในเมื่อมันเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมจะเติมสีลงไปน้องๆลองสังเกตให้ดีนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเมื่อสีนะครับหยดลงไปในน้ำอย่างนี้จะเห็นเป็นหยดกลมๆอย่างนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเมื่อผ่านลงไปสู่ชั้นน้ำนี่มันจะเริ่มกระจายตัวนะครับผสมกับน้ำสารละลายนี้มีประโยชน์มากนะครับเราสามารถที่จะนำไปแยกสารที่มีความสำคัญในอุตสาหกรรมแล้วก็ไปแยกสารที่ไม่สามารถละลายน้ำได้ครับ